อยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับบิดระวังวาจา เพราะคำบอกคำจาทั้งหลายย่อมออกมาจากความคิดนั่นแหละ ความคิดใดความคิดที่มีความยึดมั่นถือมั่น ในความศรัทธาของเจ้าของเอง หลายๆคนเอาศรัทธาของเจ้าของเองไปบังคับหมู่เด้อ นั่นแหละจึงบอกว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดเนี่ยมันก็อยู่ในจิตกับจิตคือกับของคือเก่าตัว อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา วาจาทั้งหลายจงออกมาจากศรัทธา ศรัทธาทั้งหลายเป็นศรัทธาที่มีความยึดมั่นถือมั่นอยู่เด้ ว่าท่านได้เป็นความปล่อยความว่างอย่างดอก <coughs> ให้เฮา คือจังเขาถามว่าหลวงพ่ออยู่ได้จังใด เขามาไล่จังสันจังซี่ หลวงพ่อคืออดได้ หลวงพ่อคือทนได้ ก็สิทนไปเฮ็ดหยัง ก็เฮาบ่ได้อยู่กับเขาเข้าใจบ่ เฮาบ่ได้เอาความรู้สึกนึกคิดไปอยู่กับผู้อื่นเฮาสิไปทนหยังกับผู้อื่นเข้าใจบ่ล่ะ เฮาบ่ได้อยู่กับเขา เฮาบ่ได้อยู่กับคำเว้าผู้อื่นเฮาบ่ได้อยู่กับการกระทำของผู้อื่น เฮาอยู่ในเฮาเอง เฮาอยู่ในลมเฮาเองเฮาอยู่ในอุณาโลมปิติเฮาเองเฮาอยู่ในกาย อยู่ในจิตของเฮาเองเนี่ยเฮาอยู่กับตัวเองเฮาบ่ได้ไปอยู่กับผู้อื่นแล้วมันสิทนเฮ็ดหยังเนาะ มันบ่ได้ทนเด้ซื่อๆอยู่ นั่นแหละถ้าเฮาเอาความรู้สึกนึกคิดไปอยู่กับผู้อื่นในความผิดในความถูกที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นไว้ ว่าอันนี้ผิดว่าอันนี้ถูกนะ อยู่บ่ได้เพราะว่ามัน ไปฝากความหวังความผิดความถูกความสุขความทุกข์ไปกับผู้อื่น <coughs> เหมือนกัน ที่เหตุความดีเราอยากให้คนอื่นยองว่าดีเหมือนกัน นั่นแหละจังว่าเฮาบ่ได้อยู่กับผู้อื่นเฮาสิเอาสุขเอาทุกข์มาจากไสก็เฮาอยู่กับเฮา เข้าใจบ่ล่ะอยู่กับลมมาได้ ก็อยู่กับกาย อยู่กับเวทนาคือความรู้สึกที่ตัวเองเบิ่ง อยู่นี่ อยู่กับลมบ่ได้ก็อยู่ในเวทนาอยู่ในเวทนาบ่ได้ก็อยู่ในจิตเนี่ยจิตก็อยู่ในจิต อยู่ในจังสี่สังเกตแต่ของเองอยู่เพราะสำนั้นนึง เฮาบ่ได้ไปอยู่กับผู้อื่น แต่อยู่กับผู้อื่นนี่ยากเบิดอยู่ไสก็อยู่บ่ได้ ลำบาก ลำบากล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนแต่อยู่กับผู้อื่น เข้าใจคำว่าผู้อื่นอยู่บ่ ไปแค่สายตาไปแค่คำเว้า ไปแค่การกระทำ ไปอยากแก้ไขไปอยากจัดการไปอยากให้เป็นนี่เห็นบ่ล่ะ อยากให้เป็นแบบนั้นอยากให้เป็นแบบนี้แบบนั้นแบบนี้ ความอยากให้เป็นแบบนั้นแบบนี้เป็นความยึดมั่นถือมั่นของเจ้าของ นะ นั่นแหละจังว่าเฮาบ่อาจสามารถ สิหายใจแทนไผได้เขาต้องหายใจเอง เฮาบ่อาจสามารถบังคับหรือกักขังความคิดไผได้เขาต้องคิดเอง เขาก็ต้องปล่อยเอง เฮาบ่ได้ไปปล่อยวางให้ผู้ใดได้ นี่แหละจึงบอกว่า เฮาบ่เป็นกายเขาเฮาบ่เป็นเวทนาเขาเฮาบ่เป็นจิตเขา ส่วนเรื่องธรรมะคือสิ่งทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นเขาสิว่างหรือบ่ว่างก็เป็นเรื่องของเขาเด้ บ่แม่นเรื่องเฮาสิไปจัดการ ให้ทุกคนอยู่กับตัวเอง <coughs> บางคนอยู่บ่ได้เพราะว่าหยัง บ่มีความอดทนบ่มีความเพียรและไม่อยู่ในตัวเอง บางคนที่อยู่บ่ได้ จังซั่นอยู่ในสถานหม่องใดก็ตามบ่ได้ว่าแต่หม่องนี้ วัดใดก็ตามสถานที่ใดๆก็สร้างที่ว่าอยู่บ่ได้ เพราะว่าไม่อยู่กับตัวเองเลยอยู่บ่ได้ไปอยู่กับผู้อื่นผู้นั้นว่าจังซั่นจังซี่ ผู้นี้ว่าจังซั่นจังซี่ผู้ว่าก็เหมือนกันเด้บัดนี้ ผู้ว่าผู้ไปว่าให้ผู้อื่นก็คือกัน บ่อยู่กับตัวเองไปอยู่กับผู้อื่นอีกสร้างภพสร้าง ชาติอยู่จังซั่นบ่จัก นั่นแหละจักว่าธรรมะนี่มันเป็นเรื่องที่น้อมเข้ามาสู่ตนเด้ บ่แม่นเป็นเรื่องน้อมเข้าไปดูผู้อื่น แต่อยู่กับตนเองได้แล้ว อยู่ไสก็ได้บัดนี้ บ่ได้เกี่ยวกัน บ่ได้เกี่ยวกับสิ่งอื่นเลยเด้เกี่ยวกับตนล้วนๆนั่นแหละแต่ว่าทุกคนนั่นน่ะ เฮามาคำว่าปฏิบัติธรรมนี่คือเฮามาปฏิวัติใจเจ้าของเอง เฮามาให้มันเห็นความเคย ได้เคยเป็น เฮาเคยได้เฮาเคยเป็น ได้ดีมีเป็นคือนิสัยเก่าๆนี่ละออก เฮาสิมาอยู่จังซี่นะ ถ้าบ่อยู่กับตนเองมันละบ่ได้ดอกถ้าไปอยู่กับผู้อื่นมันมีทางละได้เพราะว่ามันจะเอา สิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นได้เป็น ได้กระทำมา ไปบังคับผู้อื่น ให้รู้ให้เห็นให้เป็นดังที่ตัวเองยึดเอาไว้ว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ ธรรมะนี่เป็นเรื่องของตนล้วนๆเด้อ ถ้าเฮาอยู่กับผู้อื่นเป็นละมีเรื่องกันแน่นอนผู้นั้นเฮ็ดจังซั่นผู้นี้เฮ็ดจังซี่อันนั้นผิดอันนั้นถูกนั่นมีผิดมีถูกล่ะ แต่เฮาน้อมเขามาอยู่เฉพาะเฮาเองนี่อยู่ในลมหายใจของเข้าออกเข้าออกเข้าออก เมื่ออยู่ในลมของเฉพาะเข้าออกแล้วเกิดความเคยชินไปแล้วลมมันก็หายไป นี่แหละจังว่าอานาปานสติและอารมณ์แห่งอานาปานสติประสบการณ์ หรือความรู้สึกอันเกิดจากอานาปานสติ บ่แม่นเฮาสิบอกแต่ว่าอานาปานสติ เป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่ายาวหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าสั้น มันเป็นแค่คำทองซื่อแต่บุคคลที่อยู่ในตนเองจริงๆย่อมรู้ว่า หายใจเข้ายาวออกยาวนี่ย่อมมีความรู้สึกอื่นๆเกิดขึ้นมีเวทนาคือความรู้สึกอื่นๆเกิดขึ้น มีอาการปีติเกิดขึ้นเนี่ย อาการปีติเกิดขึ้น นิ่มนวลอยู่กลางหัวมั่ง นิ่มนวลอยู่กลางหน้าผากมั่ง หรือมีขนลุกขนพองสองเข้าทั่วตัวมั่ง หรืออิ่มเอิบปลื้มขณิกะปีติเนี่ย เกิดความปลื้มสะอื้นน้ำตาไหลมั่ง นี่คือความรู้สึกที่มันเกิดจากคนอยู่กับตัวเอง เฮาสิเห็นตัวเอง นี่แหละคืออาการปีติเพิ่นเว้าไว้ว่าห้าอย่าง นั่นคือความรู้สึกของตัวเองที่คนอยู่กับตัวเอง มันสิบ่ไปไส นี่เอิ้นว่าอยู่กับตัวเองแล้ว อาการปีติต่างๆ ก็คือมีโยกมั่ง สั่นมั่ง มีควันเข้าขาวๆมั่ง ออกมั่ง เหมือนน้ำไหลมั่ง มีอาการเหมือนไฟฟ้าช็อตมั่ง สะบัดมือมั่ง มีกระตุกตามเนื้อตามหนังมั่ง จะเข้าใจว่าบ่สงบเด้นั่นนะ นั่นแหละคือความสงบ ถ้าสงบ ถ้าบ่สงบมันสิฮู้ตัวเองบ่ เพราะว่ามันอยู่ในกาย ในเวทนา ในจิต ที่เกิดขึ้นกับตัวเองคือธรรม นี่แหละคือสภาวะธรรมทั้งเบิด ที่มันเกิดขึ้น อันเกิดจากอานาปานสติ กายเวทนาจิตเนี่ย ร่วมกันแล้วกายเวทนาจิตเกิดอยู่นำกันพร้อมกันนั่นแหละ เพราะว่าเฮาเอากายเป็นเครื่องอยู่ก่อน รู้ลมเข้า รู้ลมออก ย่อมฮู้จักอาการปลื้มมั่ง ปิติมั่ง น้ำตาไหลมั่ง แต่ว่าคนที่บ่สงบ เอ้า กูคือเป็นแนวนี้ กูเฮ็ดผิดบ่เด้ นั่นแหละ เพราะไปจดจำมาจากการได้ยินได้ฟังได้รู้ได้เห็นต่างๆนานาสารพัด เลยเป็นความยึดมั่นถือมั่น บางทีขนคิงลุก วูว่า ผีบ่ เจ้ากรรมนายเวรบ่ นี่ กูคือบ่สงบนะ นั่นแหละสงบ ถ้าบ่สงบมันสิรู้สึกโตได้บ่ นั่นแหละเอิ้นว่าสมาธิ เป็นผู้มีสติ เป็นคนที่มีความรู้สึกตัว เนี่ย รู้สึกตัวเอง เทียบดีๆเด้อ ที่บ่รู้สึกตัวเอง เพราะว่าเอาความรู้สึกนึกคิดไปอยู่กับผู้อื่น แล้วก็ไปยืนยันตัดสินผู้อื่น อยากบอกอยากสอนผู้อื่น นี่คือไม่รู้สึกตัวเด้นี่ อย่าคิดว่าถูกเด้นั่นนะ บ่ได้ถูก ผิดด้วยประการทั้งปวง เข้าใจบ่ล่ะ ถ้าอยู่กับตัวเองแล้วนี่ ลมเข้ายาว ลมออกสั้น หายใจกระท่อนกระแท่น ก็รู้ว่าหายใจกระท่อนกระแท่น อาการนั้นอาการนี้เกิดในร่างกายเจ้าของ ก็ให้มันรู้ในกายเจ้าของนี่ นี่เห็นบ่ล่ะ กายเวทนา นี่เห็นบ่ล่ะ จิตนี่สิเป็นผู้แยกผู้แยะเองดอก คือความคิดนั่นแหละ แยกแยะอันนั้นอันนี้ เป็นแบบนั้นแบบนี้ เล่นอยู่ในกาย รู้ลมอยู่ในกายของเจ้าของเอง มันสิไปไส อยู่ไสมันก็อยู่ได้ กล้าก็ไม่กล้า กลัวก็ไม่กลัว ดีใจก็ไม่ดี เสียใจก็ไม่เสีย เข้าใจบ่ล่ะ มันอยู่กับตัวเอง มันสิไปไสวะ น้อยใจก็บ่น้อยใจ เข้าใจบ่ล่ะ บ่มีความน้อยใจ บ่มีความดีใจ บ่มีความเสียใจ บ่มีความสะเทือนใจดอก เพราะมันอยู่กับเจ้าของ ส่วนมากมันไปอยู่กับผู้อื่น นั่นแหละ ก็เลยบอกว่าอย่าเอาความเชื่อความศรัทธา ที่ตัวเองได้ลงความเห็นไว้แล้ว ที่ยึดมั่นถือมั่นไว้แล้วเด้ ลงกับตัวเองไว้แล้วเด้ มันจะเอาไปเบียดเบียนผู้อื่น แต่ว่าไม่รู้จักว่าตัวเองเบียดเบียน สุดท้ายแล้วทั้งปวงนั้นย้อนคืนหาเจ้าของเบิด นี่คือความธรรมชาติของกรรม มันเป็นจั่งซี้ นัตถิกัมมังสมังพลัง นัตถิกัมมังสมาอาภา แรงกรรมอันยิ่งใหญ่ แรงกรรมอันมีพลังมาก ก็คือแรงกรรมอันเกิดจากตัวเอง ที่สะท้อนเข้าคืนหาตัวเอง ทั้งเบิด กว้างใหญ่เด้ อาภา รู้จักบ่ ดังท้องฟ้า หนีไปพ้น เข้าใจบ่ล่ะ จั่งซั้น ฉะนั้น ถ้าเฮาอยู่กับตัวเองแล้ว เฮาบ่ได้ไปทำลายเบียดเบียนผู้อื่นแหม อย่าลืมเด้อ บางทีความหวังดีนั่นแหละเป็นความหวังร้าย เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีศรัทธาของไผของมัน มีความเชื่อมั่นของใครของมัน แต่ถ้าคนอยู่กับตัวเองมากเข้า มากเข้า มากเข้า มันจะคอยสละ คอยละ คอยปล่อย คอยวางของมันเอง มันก็สิปล่อยของมันเองดอก เฮาไปละกิเลสให้ไผบ่ได้ เฮาไปบังคับความคิดให้ผู้ใดยึดคือเจ้าของบ่ได้ เข้าใจบ่ล่ะ แต่แล้วเจ้าของเองนี่เป็นผู้ไปยึดเอง เลยนำศรัทธาของเจ้าของเอง ความเชื่อของตัวเอง ไปบอกผู้อื่น ซึ่งเขาก็มีของเขาอยู่แล้ว นี่แหละ ต่างฝ่ายจะต้องอยู่กับตัวเองให้มาก เวลามันละมันก็ละของมันเอง ละตอนอยู่กับตัวเองนี่แหละ บ่ได้ไปละตอนใดดอก คำว่าละนี่ ละนี่คือลืมคิดถึงผู้อื่น ลืมคิดถึงผู้อื่น สัตว์อื่น สิ่งของอื่นๆ นี่ละ ถ้ามันไปคิดถึงผู้อื่น มันสิละบ่ มันก็อยากให้ผู้นั้นเป็นจั่งซั้น อยากให้ผู้นี้เป็นจั่งซี้ อยากให้ผู้นั้นเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ อันนั้นผิด อันนี้ถูก อยากบ่ล่ะ มันบ่ละเด้นั่น มันยึดเด้นั่นนะ นั่นแหละ ถึงบอกว่าถ้าเฮาอยู่กับตัวเองมากๆล่ะ มันละแล้ว การไม่คิดนึกถึงบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง นั่น บุคคล สัตว์ สิ่งของ เนี่ย การละ ละแบบนี้ ละอยู่ในตัวเอง ถ้าบ่สงบสิฮู้บ่ในตัวเองว่ามันสั่น มันโยก มันหายใจฝืด หายใจตัน มันคันนั่นคันนี่ มันหน้าหยาๆ หน้าตึงๆ มันมีไม มีไฮ มีแมง คือสิไต่เข้าดัง เข้าปาก เข้าหู ไต่ไปตามหน้าตามตา ตามหัว ตามหลัง มันสงบเด้นะ มันจั่งเป็น อย่าเข้าใจว่าสงบน่ะบ่ฮู้จักหยังเด้ บ่แม่นพึบไปตามที่ได้ยินได้ฟังมาแบบว่างแบบนั้น นี่สงบทั้งๆ ที่มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม นี่แหละสมาธินั่นน่ะ ให้มันต่อเนื่องอยู่แบบนี้ บ่แม่นสงบแบบว่าบ่ฮู้ยินหยัง บ่เห็นหยัง หรือบางคนก็เอาการเห็นไปเป็นเครื่องมาวัดตัวเองว่ามีสมาธิ ว่าเก่ง ว่าญาณ ว่าแย่นอิหยังน่ะ บ่เอาอันนั้น มันต่างจากการ คำว่าญาณว่าเห็นนั่นเห็นนี่นั่นน่ะ คำว่าญาณว่าไปเห็นสวรรค์มั่ง ไปเห็นนรก เห็นนั่นผู้นั้นผู้นี้ตายแล้วไปเป็นผีเป็นเปรตอันนั้นนี่ มันบ่ได้แม่นอันการไป มันบ่ได้อยู่กับตัวเองเด้ มันไปอยู่กับผู้อื่นคือเก่าเด้อ ถืกหลอกเบิดเด้อ มันละได้อยู่บ่ล่ะ มันบ่ได้ละเด้นั่นน่ะ ถ้าอยู่กับตัวเองมันพี่ต่างหาก มันจั่งละ ละคือลืมคิดถึงสิ่งอื่น เข้าใจบ่ล่ะ ละคือลืมนึกถึงบุคคลสัตว์สิ่งของอื่นๆ นี่ไหม หลักปฏิบัติมันมีอยู่เท่านี้หนึ่งเด้ หม่องมันเร็ว มันลัด หม่องมันตรงแล้วนะ จะมีสติรู้อยู่หายใจเข้าออก ความรู้สึกในกายเอิ้นว่าเวทนามันก็เกิดขึ้นตั๊ว ปวดขาเด้ สงบแล้วเด้ จั่งฮู้จักว่าปวดขา เข้าใจบ่ล่ะ ปวดขา ปวดแอว เฮ็ดจั่งใดน้อสิข้ามเวทนาได้ ไปหม่องอื่นเบิดแล้วนั่น ฮู้จักบ่ล่ะ พู้นไป บัดนี้ไปคิดค้นเอาขององค์นั้นเว้า ผู้นี้เว้า ผู้นั้นเว้า ต้องแบบนั้น ต้องแบบนี้ ที่จริงถ้าเฮาอยู่กับตัวเองโลดเด้นั่น เฮาจั่งฮู้ว่าเฮาปวดขา จั่งว่าปวดแขน จั่งว่าหนักโต จั่งว่าโยก จั่งว่าสั่น นี่ที่จริงมันสงบ สงบจากความคิดปรุงแต่ง ในความอยากได้ อยากดี อยากเป็น สงบจากการแสวงหา มันสงบจากตัวนั้นพอแฮงเลย สงบแล้วได้จากอุปาทานอื่นๆนั่นนะ นี่มันเข้ามาตอนนี้ มันเลยอยู่ในกาย ตั้งแต่กี้เฮา สมมุติว่าเฮาเว้าพื้นกันสวงซางสวงซางนี่ ยุงกัดกะซ่าง กูบ่ได้ใส่ใจเลย นั่นน่ะมันบ่ได้สงบ แม่นบ่ล่ะ ยุงกัดกะซ่าง ก็ฮู้เมื่ออยู่ หังบ่ได้ใส่ใจ ตบไปพุ้นไปพี้ เว้านั่นเว้านี่ คันกะเกาไปอยู่ มือกะเกาไปอยู่ แต่ว่าใจบ่อยู่ในตน รู้จักบ่ล่ะ มันเลยบ่สงบ ถ้าคนสงบอีหลีนั่นน่ะ ยุงบินอยู่ไกลๆก็วีวีมาเด้ นั่นแหละมันสงบ มันอยู่ในตนเด้อ หลายๆคนยังไปอ่านหาความสงบภายนอก ที่สงบมันอยู่ในกายเจ้าของแหละ เพิ่นจึงให้เอากายมั่ง เอาเวทนามั่ง จิตก็คือความคิดมันสิแยก มันสิแยะดอก อันใดอันใดก็เลย กายเวทนาจิต คำว่าธรรมคือสิ่งทั้งปวงที่มันเกิดกับเฮานั่นแหละ เฮาสิยึดหรือบ่ยึดนั่นนะ คือสิ่งทั้งปวงนั่นแหละ เฮาสิเก็บมาเป็นอารมณ์หรือบ่เก็บมาเท่านั้นแหละ นี่แหละคำว่าธรรมคือสิ่งทั้งปวง ความจริงของสิ่งทั้งปวง ความจริงที่ตา หู จมูก ลิ้น กาย กระทบสัมผัสรู้สึกอยู่ แต่ว่าสิยึดหรือบ่ยึดต่างหาก ถ้าเฮาอยู่กับตัวเองนั่นละสงบแล้วล่ะเด้อ จะไปคิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ลึกลับหยังคักปานนั้นนะ ความสงบจริงๆอยู่ในตนเอง บ่ได้อยู่ภายนอกนะ การบรรลุหรือว่าการรู้ธรรม การเห็นธรรมก็คือรู้ตัวเองนั่นแหละ บ่ไปรู้ผู้อื่นเด้อ บ่ได้ไปเห็นว่าผู้นั้น โอ้ ผู้นั้นคือเก่ง คือหูทิพย์ตาทิพย์ มันไปเห็นนำเขาซั่นติ ต้องไปยืนยันอิหยังกับเขา เข้าใจบ่ล่ะ เอาเฉพาะตนเถอะ อยู่ในตนเองเถอะ รู้จัก บ่ต้องไปฮู้จักมากมายก็ได้ดอกคำว่าธรรมะบ่ได้ไปจักมากมายดอกฮู้จักอนิจจังทุกขังอนัตตานี่แค่ข้อความ1 บาทพระคาถาเดียวนี่ก็บรรลุได้แล้วล่ะ ถ้าอยู่ในตัวเองแล้วหายใจเข้าเอ้าถ้าว่าหายใจออกก็ตายตัวนี้อนิจจังอนัตตาแล้วไหม เอ้า ทุกข์เกิดจากหยังเกิดจากช่วงยึดหยังยึดย่านตายบ่มีใครอยากตายแน่โอ้อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันก็รู้อยู่ในนี่ก็ได้แล้วเด้ล่ะบ่หาแต่มีหยังมากมายดอกรู้ลมเข้า ถ้าบ่หายใจออกตายเด้เนาะเฮาเนาะถ้าเฮาย่านตายแสดงว่าเฮาทุกข์เนาะนี่ซ้ำนี่มันก็รู้แล้วเด้มันไปอิหยังมากมายเดี๋ยวนี้คิดพิจารณาอยู่แค่นี้นึงก็ได้เด้ล่ะนั่นแหละกายเวทนาจิตก็อยู่ในกันแล้ว ธรรมคือหยังคืออนิจจังทุกขังอนัตตาก็แม่นแน่ ธรรมคือเกิดคือดับมันก็แม่นแม่นเบิดนั่นแหละคำว่าธรรม นั่นแหละบ่ได้มีอิหยังยากปานนั้นคนเฮาเป็นหยังคิด ข้ามเลยข้ามช็อตไปได้ แล้วก็ท่าสมาธิต่างๆสมาธินั่นน่ะบ่ได้เกี่ยวว่าเป็นท่านั้นท่านี้ดอกอยู่แบบใดก็ได้ นะอย่าลืมว่าคนที่ปฏิบัติธรรมอย่าเข้าใจว่าเจ้าของบ่สงบเด้อถ้าเฮาอยู่ในตัวเองแล้วปวดขาเด้ปวดแอวเด้ปวดหลังเด้วางมืองอกๆแงกๆนั่นล่ะสงบรู้จักบ่มันอยู่กับตัวเอง ความจริงเล่นวางมืองอกๆโอ๊ยนั่นก็บ่ดีเว้ยนี่ไปอยู่กับผู้อื่นแล้วอันนี้ก็บ่ดีเด้พุ่นมันเป็นหยังมันเอาไปเทียบบางทีก็เทียบในพระพุทธรูปต้องวางมือคือเพิ่นบางทีก็เทียบในรูปที่เฮาถ่ายที่ถ่ายผู้นั้นผู้นี้ถ่ายมาเห็นก็จะวางมือคือเพิ่นนั่นแหละความคิดได้งอกแงกงอกแงกไปมือก็เลยเฮ็ดไปนำจักว่าล่ะ ที่จริงก็สงบนั่นแหละเพราะมันอยู่ในตนเองเด้อ ปวดขาเด้ก็พลิกคิง แต่ว่าอย่าพลิกใจอย่าพลิกจิต อย่าพลิกความคิดให้อยู่ในลมคือเก่าให้อยู่ในอุณาโลมมั่งอยู่อาการปิติมั่ง บำบัดมันไปจังสั่นตัวร่างกายบ่เป็นของเจ้าของแหม มีผู้ใดชนะมันได้เด้ตายเบิดแล้วเผาเบิดแล้วเด้ผู้เพิ่นเก่งๆที่เฮาว่า ใช่บ่ล่ะ เนี่ยแหละจังบอกว่าที่เฮารู้สึกในตัวเองนั่นเรียกว่าสงบแล้วสงบจากไส ความคิดปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นในความโลภในความโกรธในความหลงมันถูกขจัดออกแล้วในตอนนั้น ขจัดโดยบ่ต้องขจัดขจัดคืออยู่ในลมน่ะก็ของเองนี่ต่างหากมันลืมคิดถึงสิ่งอื่นแต่ว่ามันอยู่ในตนนี่เอิ้นว่าสงบแล้วเด้อ มันบ่ได้ยากปานนั้น เฮาอยู่ในตัวเองเฮาย่างไป ย่างไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาก็ฮู้ตัวว่า สิไปเหยียบน้ำอยู่หั่นสิไปตำตออยู่นี่สิไปเหยียบไฟอยู่นี่เฮาก็ฮู้นี่ก็ว่าสงบแล้ว การเคลื่อนไหวนั่นน่ะ เฮาอยู่ในตัวเองจักว่าเฮาอยู่ในการเคลื่อนไหวของตัวเอง การทำการทำงานอันใดก็สร้างที่เฮาอยู่ในการในงานอันก็สงบแล้วอยู่ในตัวเอง พวกเข้าใจว่าตัวเองสงบหรือว่า ปฏิบัติได้นั่นได้นี่ ญาณนั่นญาณนี่ แล้วไปคุยกันเว้ากัน แล้วไปเว้าพื้นกัน ความนั่นความนี้ อันนั้นบ่ได้สงบ แม้กระทั่งยุงกัดเนี่ย มันก็ยังตีไปซื่อๆ แล้วก็เกาตวดๆ ไปซื่อๆ มดกัดก็ปัดถิ่มไปซื่อๆ บ่ได้ฮู้จักเลยนั่นน่ะ พู้นมันเอาความคิดไปเว้าพื้นผู้อื่น เข้าใจบ่ล่ะ ว่าผู้นั้นนั่นจั่งซั้น อันนั้นจั่งซี้ เว้าออกนอกตัวเบิด อันนั้นแหละบ่ได้สงบ แล้วก็ว่าแม่นญาณแม่นแย้มอิหยังดอกอันนั้นน่ะ มีแต่ภพไปเกิดแล้ว เดี๋ยวก็สูนผู้นั้น เดี๋ยวก็ซังผู้นี้ ความสงบอีหลีนั่นน่ะ อยู่ในเฮานี่ บ่ได้ไปหาหม่องอื่นดอก เด้อ อยู่ในลมนี่ อยู่ในเวทนานี่ กายเวทนา เวทนา เอาความรู้สึกอาการปีติที่อยู่ในกายนั่นแหละ อยู่ในหั่นแหละ จิตแยกแยะพิจารณา มันสิซ้อมความคิดของมันเองดอก สตินั่นน่ะ กำกับความคิดเด้ สตินี่ก็จิตในจิตนั่นแหละ จิตกับผู้รู้กันเดียวกันนั่นแหละ มันสิแม่นอันใดอีก เพียงแต่ว่าเพิ่นแยกให้เข้าใจซื่อๆ ดอก เพิ่นแยกออกมาเพื่อให้เกิดความกระจ่างขึ้นชัดๆ ซื่อๆ ดอก <coughs> นั่นแหละ ถ้ามันไปคิดหาผู้อื่นปั๊บ นั่นแหละ เพิ่นเลยเอิ้นว่าสติดึงกลับขึ้นมา แน่ ก็อันเก่านั่นแหละ อันความคิดเก่านี่แหละ คิดไปหาผู้อื่นแล้วเนาะนี่ เนี่ย มโนก็เลย เพิ่นก็เลยแยกออกซื่อๆ ดอก ก็คือความจำได้นั่นแหละ จำเรื่องนั้น จำเรื่องราวนั้นนี่ มีความรู้สึกตะกี้ กูเคยซังมันคักแน่ จำบ่ซั่นน่ะ อันเดียวกันนั่นแหละ จิตผู้รู้ จิตมโนวิญญาณหมู่นี่ บัดนี้จั่งแยกเอา วิญญาณคือความรู้สึก แน่ ก็รู้อันเก่าคือกันเด้ล่ะ รู้สึกร้อน รู้สึกหนาว รู้สึกเกลียด รู้สึกกลัว รู้สึกกล้า ก็อันเดียวนั่นแหละ อันเดียวเบิด อันนั้นมันอยู่กับตัวเองมากๆ แล้วจะเข้าใจดอก อยู่กับตัวเอง อยู่ในลม อยู่ในกาย อยู่ในเวทนา อยู่ในจิต ธรรมะคือสภาวะทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นกับเฮาเอง ตามความเป็นจริง จริงกับเฮาเองนี่ จริงในปัจจุบันนี้ เข้าใจบ่ล่ะ ส่วนเฮาสิถือเอาหรือบ่ถือเอานั่นน่ะ มันอีกแบบหนึ่งแหละเนี่ย ถ้าเฮาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันก็บ่ถือซั่นตั๊ว มันแค่นั้นแหละโลดล่ะ อิหยังก็เลย ผู้ใดสิใหญ่ส่ำใดก็แค่นั้นแหละ ใหญ่ไปตายล่ะ รวยไปตายล่ะ ทุกข์ไปตายล่ะ เนี่ย มันบ่ได้งึดอิหยังเด้ คือนั่นแหละ ถึงว่าหลวงพ่อคืออยู่ได้ ก็อยู่กับเจ้าของ มันเป็นหยังสิอยู่บ่ได้ เข้าใจคำว่าอยู่กับเจ้าของบ่ บ่ได้อยู่กับผู้อื่นเด้ บ่ได้ไปอยู่ว่า โอ้ ผู้นั้นคือย่างขี้ร้ายแท้ มึงย่างแบบนี้ได้อยู่บ่ บ่ได้ไปว่าเด้ล่ะ ผู้นั้นเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ เนี่ย บ่ได้ไปยุ่งยากกับเขา ก็อยู่กับเจ้าของ อยู่ในเจ้าของเอง นั่นแหละมันก็อยู่ได้ตั๊ว คืออดได้ เอา ก็สิอดเฮ็ดหยัง ก็เพราะยังว่าอยู่กับเจ้าของ เข้าใจคำว่าอดเฮ็ดหยังอยู่บ่ รู้จักบ่ล่ะ มันบ่ได้นั่นนี่กับผู้ใด มันสิเอาความกล้า ความกลัว ความเกลียด ความรักมาจากไสล่ะนี่ ก็เขาอยู่จั่งซี้ ง่ายๆ นะ เอา พอละ ตายละ นั่นเลยนะ ตายเลย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปจิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลังภวตุสัพพมังคะลัง
รัก
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต